เอาแล้วผมจะรอดไหมเนี่ยผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วยทุกคนแล้วลูกสาวผมก็ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วย วันนี้ผมมาพาลูกไปขี่เจ็ตสกีครับ
เย้ขณะที่เจ็ดสติครับ
เอาไม่อันตรายแล้วเหรอ
เตะทับ
คนละคันเลยปื้ม
ไม่เอา
วันนี้เอาตัวเล็กไปลุย
เดี๋ยวปลายหมอกจะไปขี่เจ็ตสกีแล้วค่ะดีใจไหมน่าเกลียดจัง
เอาแล้วไปหมอกเตรียมลุยนะครับตื่นเต้นไหมอ่ะไปหมอกใส่เสื้อชูชีพลูก
อ้าว
เอาเฮ้ย
แม่คะกลัว
ไปหมอกใส่เสื้อชูชีพลูก
ไหนบอกตั้งใจจะมาขี่เจ็ตสกีไง คนนี้ไม่ได้กลัวอะไรเลยกลัวทรายอย่างเดียว
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบ ทำให้ผิวหนังแสบ
แม่กลัวไหม
ในการแค่เพื่อจะ
บายบายไปหมอกไปแล้วนะเอาแล้วผมจะรอดไหมเนี่ยผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วยทุกคนแล้วลูกสาวผมก็ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วย
ไปแม่กลัวไหมคะ
กลัวแต่ยอมลงอ่ะ
โอ้ใจกล้ามากใจกล้าบ้าได้พอมากสู้ๆนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
ไปบอกลงมาดิเป็นผู้ชายอ่ะลูกผู้ชายมา
มามาอุ้มมามาอุ้มมามาอุ้มเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก โอเคไม่ไปเดี๋ยวมามาไปโอเคไหม มาพัทยาเพราะว่าไปหมอกอยากขี่เจ็ตสกีเลยนะคะกลายเป็นหมามาขี่แทนแล้วนะระวังเลยนะพี่ มันมีปลาฉลามด้วยเหรอคะพี่แม่เพิ่งไม่ไป
เขาแซวเล่นฉลาม
พี่จริงปะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงครั้งแรกในชีวิตกับการขี่เจ็ตสกีค่ะ ไปมาสนุกมากเลยลูก
ไปหมอกขี่เจ็ตสกีไหมลูก
เดี๋ยวมามาจะไปอีกรอบแล้วนะไปหมอกไปไหมครับวิ ถามมาครับพี่ชาครีมดูดิโอ้ หอมค่ะ
คนนี้กลัวทรายไปหมอกกลัวน้ำคนนี้กลัวแดดผมกลัวอะไรให้ทายพิมพ์มาเลยครับไป
หัวเพิ่มค่ะ
กลัวแฟนไม่รักครับ
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง
ไป
ไปหมอกไม่ยอมขี่เจ็ตสกีป๊าป๊าจำเอาไว้
ต่อจาก